ได้ค่ะ
มากันที่เรื่องราวของระทึก อันนี้ต้องบอกระทึกมากๆ
อืม
อืม
ถ้าเกิดกับเราเราก็โหยแบบใจหายใจคว่ำอ่ะ
ครับ
อะไรอะ
คือเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมอันนี้อย่างที่คิงพูดเลยนะ
อะไรคะ
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เหรอฮะ
คือตอนนี้มันเกิดเรื่องของน้ำท่วมน้ำท่วมไม่เท่าไหร่นะมีต้นไม้เนี่ยหล่นลงมาทับที่บ้านอีก
อืม อุ๊ยตาย
แล้วต้นไม้นี่เป็นต้นที่อายุไม่ได้น้อยเลยนะพุทธอายุโอ้โห มากกว่าพุทธหน่อยนึง
ก็ไม่น่าจะต้องมาเทียบกับอายุหนูเลยนะคุณอาไหนเล่าสิต้นไม้เท่าไหร่
เท่าไรครับ
ต้นโพต้นนี้นะฮะกำลังพูดถึงต้นโพต้นนี้อายุ 160 ปี
โอ้โห
ที่หล่นลงมาล้มทับบ้านที่เห็นในภาพนี้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดจากการน้ำท่วมน้ำท่วมมันเกี่ยวอะไรเกี่ยวครับผู้ชมครับเพราะว่าพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะฮะกระแสน้ำมันก็ไปกัดเซาะดิน
อืม
ทำให้ต้นไม้เนี่ยมันหล่นโค่นลงมาแบบนี้ได้นี่คือเหตุที่เกิดที่พื้นที่ตำบลปากดุกอำเภอหล่มสักนะฮะ ซึ่งที่หล่มสักตอนนี้เนี่ยมวลน้ำได้ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อย่างเต็มพื้นที่เลยว่าอย่างนั้นแล้วก็มีกระแสน้ำเชี่ยวก็กัดเซาะดินแล้วก็พัดแรงใส่ต้นโพอายุ 160 ปีจนทำให้ต้นโพเนี่ยโยแล้วก็เอียงซึ่งก่อนเกิดเหตุนะฮะทางวัดก็เห็นแล้วว่าต้นโพเนี่ยเริ่มเอียงแล้วเหมือนจะล้มแล้วก็เลยเตรียมที่จะหาแนวทางป้องกันด้วยการให้พระลูกวัดเนี่ยนำเลื่อยยนต์มาจัดเตรียมเพื่อที่จะไปตัดแต่งกิ่ง เมื่อลดน้ำเพื่อที่จะลดน้ำหนักไม่ให้ฝั่งที่มันเอียงเนี่ยมันโค่นลงนึกออกไหม
ค่ะ
แต่ระหว่างที่กำลังจัดเตรียมเครื่องมือเนี่ย ไอ้เครื่องเลื่อยยนต์เนี่ยนะฮะซึ่งกำลังจะขึ้นไปตัดเนี่ยต้นโพครับผู้ชมค่อยๆเอ็นค่อยๆเอ็นจนล้มพาดคอแล้วก็ใส่หลังคาชาวบ้านอย่างจังเขาบอกว่าเสียงนี้ดังสนั่นเลยนะ
อืม
พระวิรุรุณน้อยนางซึ่งเป็นพระลูกวัดศรีเป็นพระลูกวัดที่เจ้าอาวาสเนี่ยเขาใช้ให้ไปตัดกิ่งต้นโพนี้แหละนะฮะวัดนี้หรือที่เรียกว่าวัดปากดุกหรือ วัดศรีจันทาราม
ครับ
บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน้ำก็ท่วมก็ต้องอยู่อย่างระแวดระวังมวลน้ำแถมต้นโพยังล้มทับบ้านชาวบ้านอีก
อืม
โชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจปีนขึ้นไปตัดกิ่งซะก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยทั้งพระทั้งต้นโพคงล้มลงมาด้วยกันนี่คือพระลูกวัดเล่าให้ฟังแบบนี้ส่วนเจ้าของบ้านที่ถูกต้นโพล้มทับก็คือนายชัยพัฒน์ชูพรหมอายุ 48 ปี เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็มีตัวเองกับภรรยานี่อยู่ในครัว
ครับ
แล้วก็มีแม่เนี่ยแม่อายุประมาณ70 กว่าก็นั่งพักผ่อนนอนเล่นกันอยู่ในบ้านเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาน้ำเพิ่งท่วมไม่ได้นอนทั้งคืนตอนนี้ก็ได้พักผ่อนหน่อยนะฮะปรากฏว่าได้ยินเสียงดังโครม บ้านนี้สะเทือนเลยนะฮะคุณผู้ชมทั้งโครงสร้างทั้งหลังคาบ้านเนี่ยมันพังทลายก็รีบวิ่งหนีพากันออกมานอกบ้านหนีตายว่าอย่างนั้นเถอะ ต้นโพต้นนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอายุนะเก่าแก่มากแล้วนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมที่ทับหลังคาเลยนะ
อืม ครับ
อายุ 160 ปี แล้วก็ขึ้นอยู่ริมฝั่งคลองวัดห่างจากตัวบ้านเนี่ยประมาณ 20 เมตร ซึ่งโชคดีว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นะฮะอันนี้ก็ถือว่าทั้งน้ำท่วมแล้วก็ยังเจอต้นไม้ทับบ้านอีกนะครับ
อืม
ครับผมเป็น
ต้นไม้ใหญ่อันตรายช่วงนี้นะคะ
ใช่
เวลาที่มีพายุหรือว่าเวลาน้ำท่วมอย่างเงี้ยจริงๆเราต้องคอยตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆไม่ให้เขาสูง
นะ ใช่นะ
ครับ
เกิน
อย่างก่อนที่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยอย่างที่บ้านเนี่ยก็จะเรียกต้นไม้
อืม
เรียกช่างมาตัดกิ่งละแต่ปีนี้โควิดมันเข้า
ใช่ๆ อ๋อเออมันลำบาก
โอ้จะเรียกก็กลัวอีกถูกไหมคุณอา
ไม่ได้เล็มแล้วเนี่ยกิ่งไม้เพิ่งหล่นไปโดนแต่กิ่งไม่ใหญ่นะหล่นไป
การจะเอาคนเข้าบ้าน
อ๋อ
ที่เพื่อนบ้านเขาไปขอโทษขอโพยเขาก็หมดกดกิ่งหน้าบ้าน
เขาว่าไง
มาส่งอะไรครับพี่ ต้นไม้บ้านคุณน่ะล้มทับบ้านผม
โอ
ยังกล้าจะคิดเข้ามาส่งอะไรอะเนาะโอ้คนเราอะเนาะ
้ สั่งของไว้เยอะด้วยแหละ
เนี่ย แล้วเขาก็ตะโกนน่ารักมากนะ
เออ
อืม
บ้านเนี่ยไม่ได้ตัดมากี่ปีแล้วเนี่ยต้นไม้เนี่ย
อุ๊ยด้วยความรักอะเนาะ
เราก็ตอบไปนุ่มๆโชคดีเจอตีไงไม่เจออาไง
ว่าไง เออ เลยนุ่มๆเหรอ
อ๋อ
ตีก็เลยน่ารักสุภาพโอ้พี่มันมีโควิดเลยไม่ได้ตัดขอโทษทีนะ
คุยดีๆ อา
ต้องเข้าใจกันเนาะช่วงนี้
ครับ
นั่นแหละเห็นไหม
ใช่ต้องค่อยๆพูดจากัน
จริงๆ
ถูกต้องนะครับถ้าคุณอามีปัญหาเรื่องการตัดต้นไม้ให้พี่สาวผมไปขึ้นต้นไม้ให้สิครับ
อืม ค่ะ
ข้างหลังวาน
คิงทำไมหลายอย่างจังเลยต้องไปตามคดีแล้วต้องไปขึ้นต้นไม้ให้อีกเหรอให้พี่พักบ้างเหอะพี่
หน่อยนะ
อุทิศตัวเพื่อส่วนรวม
เหนื่อย เออก็ได้เอาเต็มที่เลย
อะ ข่าวแหกโค้ง